หมูกรอบ หางมา เฮ้ย โอ้โหนะเราใช้หมูสามชั้นนะครับแผ่นใหญ่วันนี้ได้มาสวยๆเลยเก้ากิโลกว่าๆเราจะใช้ช่วงอ่าใต้ท้องราวนมนะช่วงนี้จะทำหมูกรอบได้อร่อยที่สุดนะครับผมนะแล้ววันนี้แถมให้พิเศษด้วยหางหมูกรอบขอต้มน้ำเดือดจัดใส่เกลือ ซีอิ๊วขาว เอาหมูไปต้ม อุ้ย หางหมู ต้มทิ้งไว้ยี่สิบนาทีครับ เดือด เราต้มมายี่สิบนาทีแล้วครับผมนะดูสามชั้นว่ามันได้ที่ยังโอ้ยเนื้อแน่นๆสามชั้นมันแทรกตรงกลางนะแล้วนี่ หางหมูเรานะวันนี้มีหางหมูเป็นพิเศษด้วยเดี๋ยวเราจัดให้ ยกหมูขึ้น อุ้ย เอิดมากครับผมอุ้ย โรยเกลือ เหมือนเธอกับฉันที่เข้าใจเกลือให้ทั่วนะผมนะให้ทั่วหนังหมูเลยนะที่สำคัญนี่อย่าลืมนะหางหมูก็เช่นกัน ทาให้ทั่วโรยไปแล้วก็ทาไปอย่างนี้ นะทาเกลือที่ด้านหนังหมู ทิมหมู น้ำส้มสายชู เอาส่วนหนังลงไปแช่น้ำส้มสายชูสิบห้านาทีครับ หางหมูแล้วด้วยนะครับผมนะเอาลงไปแช่เลยนะเอาด้านหนังลงไปแช่นะครับผมนะ เอาหมูมาตาก ตากแดดจะจัดสักครึ่งวันครับ ตากหมูเรียบร้อยเตรียมบั้งครับผม ผมไม่ต้อง เข้าถึงเนื้อในนะเอาแค่ด้าน หนังด้านบนนะไปแค่นี้นะ บั้งหางหมูครับผมนี่เรามีหางหมูด้วยวันนี้เดี๋ยวเรามาบั้งเหมือนกันเลยนะบั้งวิธีบั้งแบบนี้เลย นี่นี่ บั้งแบบนี้เลยขั้นตอนต่อไปครับเอาลงไปต้มในน้ำมันนะใช้ไฟอ่อนๆอ่อนๆนะมาลงใกล้ๆเลยนี่ นี่เรามาดูกันนี่ เอาลงไปในน้ำมันนะขั้นตอนนี้เขาเรียกกันว่าการต้มในน้ำมันต้มยังไงเวลาเราต้มเนี่ยเราใช้ด้านหนังหมูนะครับลงไปน้ำมันนะแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆอย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะเอาด้านหนังส่วนนี้ลงจุ่มไปน้ำมันอย่างนี้เลยอ่าด้านเนื้ออยู่ด้านบนนะไม่ต้องเอาไปลงน้ำมัน ตั้งกระทะไฟอ่อนๆอ่อนๆแล้วเราก็ต้มไปเรื่อยๆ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 กลับมาก่อนนะกลับมาที่โฟกัสที่หมูก่อนตอนนี้เราต้มนะครับนะเอาหนังลงไปต้มตอนนี้น้ำมันเริ่มเดือดเริ่มร้อนร้อนแล้วทำไงร้อนแล้วเราก็ปิดไฟเลย นะปิดไฟให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเอาขึ้นนะแช่ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยก็ได้แต่ถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆเนี่ยนะแช่ทิ้งไว้สักห้าชั่วโมงจนน้ำมันเนี่ยมันเซตตัวมันเย็นตัวแล้วเดี๋ยวค่อยมาทอดซ้ำอีกหนึ่งรอบครับผมลงทอดรอบสองครับผม น้ำมันเดือดปุ๊ปะปุ๊ปะเดี๋ยวเราทอดด้านหนังนะครับผมนะให้มันฟูกรอบก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปทอดด้านเนื้อนะด้านเนื้อเนี่ยทอดไม่ต้องนานนะแต่เน้นด้านหนังให้กรอบฟูเลยกลับด้านครับผมผมนี่โอ้ย เอาเลย หางหมู หางหมูกรอบได้ที่แล้วครับผมนี่พอได้ที่แล้วมันก็จะล่องรอยฟูกรอบแบบนี้เลยนี่โอ้โห นี่ เรียบร้อยแล้วครับผมนะกับหางหมูกรอบตักน้ำมันราดซ้ำอีกทีครับผมเพิ่มความฟูกรอบ ความฟูกรอบ มันลงไปครับผม อย่างนั้นแหละเยี่ยมพอน้ำจิ้มแจ่วมา บีบมะนาว นะ ปลาครับผม น้ำตาลทรายครับผม พริกป่น ข้าวคั่วหอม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  ต้นหอม อ่ะลูกโดดมะนาว คนให้เข้ากันนะเหมือนเธอกับฉันที่เข้าใจโอ้โหน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วลูกโดดมะนาวเดี๋ยวเราไปชิม นี่ สุดยอด นี่ นี่ข้างในยังฉ่ำนะครับผมนะข้างนอกกรอบข้างในฉ่ำยังอมชมพูอยู่เลยนะมันแทรก เป็นครับผมนะจิ้มเข้าไปอย่างนี้ เอาลูกโดดมะนาวขึ้นมาด้วยนี่ลูกโดดมะนาว อืมนี่สุดยอด นะจิ้มราดหน่อยนี่ อืมนี่เลยลูกโดดมะนาวด้วย หน่อยนะใส่อย่างนี้เลย นี่โอ้โห ลูกโดดมะนาวต้องมาผมบอกเลย เนี่ย นี่ สุดยอด อันนี้ผมเอาจัดใส่กล่องนะใส่ข้าวแล้วก็หมูกรอบที่ทำเรียบร้อยแล้วใส่กล่องเดี๋ยวเราเอาไปแจกกันนะทานไม่หมดก็เอาไปแบ่งปันนะครับผม ขนมด้วย ทานข้าวอย่าง
ยังทำแล้วก็บ้าเลยค่ะ
นะ อ่าโอเคนะอ่ะเอาไปกินครับอันนี้ผมทำเองอยากให้ลองชิมดูครับ
ขอบคุณค่ะให้ร่ำให้รวยนะคะ
ครับขอบคุณครับค่าขนมเท่าไหร่ครับผม ร้อยยี่สิบบาทเดี๋ยวขอต่อราคาลุงก่อนลุงบอกว่าเท่าไหร่นะทั้งหมดนี้เท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบนะเดี๋ยวผมจัดขอต่อเหลือห้าร้อยเนาะ เหลือห้าร้อยพอ ต่อนะขอต่อ
โอ้ไม่ไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไร
เยอะเกิน
ไม่เป็นไรต่อต่อราคา
ขอบคุณมากครับ ขอให้ร่ำรวยขอให้เจริญยิ่งขึ้นครับ
ค่ะให้ร่ำให้รวยนะลูก
ครับ
ผมทำเองเนี่ยเอาไหม มีขนมด้วยมีขนมไทยแล้วก็มีข้าวหมูกรอบอันนี้ผมทำเอง ยายอยู่คนเดียวเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อ
ล้างแผลอยู่
เอาเป็นอะไรอ่ะ
ตูด กดทับเกาะรูอย่างเงี้ย
โอ้แล้วไปหาหมอยังครับ
สองปีฝ่าแล้วเนี่ยเป็นเนี่ย
สองปีกว่าแล้วอ๋อ
เนี่ยยามี น้ำเกลือเขาให้มา ไอ้ไอ้นั่นเขาก็ให้มาก็ซื้อยาอย่างเดียวเนี่ย
อืม
ซื้อยาหลอดสองร้อยเนี่ยมาทาฝั่งนั้นก็เน่าแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้นี่ฉันก็ตายแล้ว
อยู่คนเดียวเหรอ อ๋อแล้วแล้วนี่หมดยังนี่จะหมดยังยาจะหมดแล้วแล้ว
หมดแล้วมันมีแค่ครึ่งเดียวสิบห้ากรัมกันนั่นเอง
แล้วยายมีตังค์ซื้อใหม่ไหมเนี่ยไม่มีเดี๋ยวงั้นผมเอาตังค์ที่ผมไปซื้อก็ได้
ไม่มี
หลอดเท่าไหร่ครับ
มีปวดอีกแล้วแผล
หลอดเท่าไหร่อ่ะ
หลอดสองร้อยถ้าใครให้มายี่สิบสามสิบฉันก็เก็บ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 รวมๆไว้
อันนี้เนี่ยอันนี้
ไปซื้อหลอดหนึ่ง
เนี่ยผมหมดผมมีตอนนี้ผมมีเงินสดอยู่สี่ร้อยเดี๋ยวยายเอาไปซื้อยาสองร้อยแล้วอีกสองร้อยยายเก็บไว้กินข้าว
ค่ะ
นะ ค่าเดินทางค่าอะไร
นะให้รวยๆนะ
ครับ ครับผม อ่ะ
อยู่เย็นเป็นสุขนี่รวย
ขอบคุณครับผมเดี๋ยวยายวันนี้เก็บไว้งานเอาขนมไปด้วยนี่ขนม ขนมไทยอันนี้ขนมผมทำเอง
เหรอ
ครับครับหายไวแล้วยายนะเดี๋ยวผมไปก่อนนะหายไวนะครับ
จ้า จ้าหวัดดีนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะขายดีๆนะ
ขอบคุณครับผม ครับขอบคุณครับผม